โอ้วันนี้มาช้าหน่อย โอ้ยไปแล้วทุกคนฝนตก โอ้โหสภาพ อ่ารถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับผม โอ้ก็วันนี้ก็ปีนขึ้นมาถ่ายบนสะพานพระรามหกเลยฮะนี่เป็นบรรยากาศด้านล่างนะทุกคนนะ อ่า ก็แดดร้อนนิดนึงนะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่ะก็หลายคนถามนะครับว่าข้างล่างรางยังใช้อยู่ไหมใช้อยู่นะครับผมยังมีรถสินค้ายังมีรถไฟชานเมืองรถไฟธรรมดานะครับผมที่วิ่งอยู่นะฮะรถไฟนำเที่ยวก็วิ่งนะครับผม ไม่ใช่ว่าวิ่งข้างบนแล้วข้างล่างจะไม่วิ่งนะฮะก็วิ่งเหมือนเดิมนะครับ อ่าเห็นรางไหมส่วนสะพานพระรามหกเนี่ยก็เปิดวิ่งทางเดียวนะครับอีกทางหนึ่งฝั่งนู้นน่ะ ยังไม่ได้วิ่งนะครับผมรอปรับปรุงซ่อมแซมอยู่ อ่ารถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับผมเที่ยวเข้าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ ก่อขบวนรถไฟทางไกลสายใต้ที่จะออกจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะขบวน แรกก็เป็นขบวนเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับผมกรุงเทพไปทางสุไหงโกรกนะฮะกรุงเทพอภิวัฒน์นะทุกคนนะเป็นขบวนรถเร็ว ก็รถไฟทางไกลก็จะไปวิ่งข้างบนทางยกระดับนะครับผมก็ออกจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยตอนบ่ายโมงสิบนาทีนะครับก็จะใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะฮะวิ่ง บนทางยกระดับไปลงอีกทีก็บางบำรุเลยนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงยี่สิบนะครับตอนนี้รถยังไม่มานะแสดงว่ารถล่าช้านะครับวันนี้ เมื่อเมื่อวานตอนเช้านะในวันที่สี่นะครับก็ รถไฟสายใต้นะฮะเป็นขบวนรถสินค้าเก้าแปดหกนะฮะก็ตกรางครับแถวบางสะพานใหญ่นะฮะ ก็ไม่รู้ว่ามีผลกับวันนี้ด้วยหรือเปล่านะผมว่ามีแน่นอนนะฮะ แต่ยังดีที่เมื่อวานรถยังเปิดวิ่งปกตินะครับผมมาเปิดทางให้วิ่งได้ช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามแล้วล่ะ ก็แน่นอนช่วงนั้นน่ะคือไม่มีรถไฟวิ่งนะฮะช่วงช่วงนั้นน่ะเพราะว่ารถ สินค้าเนี่ยจะปิดท้ายของขบวนอ่ารถโดยสารทั่วไป นะที่ขาเข้ากรุงเทพนะครับก็เลยรอดไปนะฮะรถเร็ว หนึ่งจุดหนึ่ง เราล่าช้านะครับ โดนหนูแดงแซงมาก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราวันนี้ไปดูกันว่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งจะมาตอนกี่โมงนะทุกคนนะโอ้น้องสายหน้าที่มีชั่วโมงหนึ่งเป็นอย่างน้อยเลยดูทรงละโอ้แต่ร้อนมาก มาแล้วครับผมหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับผมบ่ายโมงสี่สิบเจ็ดนาทีนะฮะ โอ้วันนี้มาช้าหน่อย อ่าก็ไปจอดอีกทีก็บางบำรุเลยนะครับก็คิดว่าประมาณล่าความล่าช้าประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะ ในวันที่ห้านะครับผมกุมภาพันธ์หกหกนะฮะ ก็ระหว่างมารอถ่ายสะพานพระรามหกนะครับผมช่วงทิ้งห่างของขบวนอ่าสามหนึ่งนะฮะก็เดี๋ยวมากินไอติมที่อ่าผมเห็นซอย เข้าวัดนะฮะแล้วก็มีโรงเรียนด้วยน้องๆก็มาเรียนกันนะฮะวันอาทิตย์ก็เลยงงแต่ก็เออ ระหว่างรอนะฮะตอนนี้บ่ายสองสิบนาทีแล้วก็อีกตั้งครึ่งชั่วโมงนะเดี๋ยวเราไปกินไอติมกันดีกว่านะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปรอชมรถไฟกันต่อนะครับบรรยากาศเริ่มเปลี่ยนนะฮะคิดว่าเหมือนจะมีฝนตก เห็นไหมฮะทุกคนข้างบนก็มี คนมาออกกำลังกายวิ่งกันเป็นประจำนะครับผมไม่ว่าจะวันธรรมดาหรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ตามนะฮะ เห็นไหมฮะทุกคนก็รางข้างล่างก็ยังใช้วิ่งอยู่นะครับผม ก็จะมีขบวนรถอ่าวิ่งผ่านสะพานพระรามหกนะฮะ ก็ที่เห็นนั้นเป็นรถจักรฮิตาชินะครับผมฮิตาชิ อ่าเป็นรถสินค้าแน่ๆเลยนะฮะเนี่ย ตอนนี้บ่ายสองสี่สิบเจ็ดนะครับผมผ่านจุดนี้นะฮะ อ่าสี่ห้าศูนย์หกนะฮะ อ๋อเป็นรถสินค้า ขบวนที่ตกรางเมื่อวานหรือเปล่านะครับ อันนี้วันนี้เป็นวันที่ห้ากุมภานะฮะ ขบวนสินค้านะครับผม กำลังเบาทางเพื่อที่จะผ่านสะพานพระรามหกนะฮะ จากที่ดูเมื่อวาน เขาเปิดทางได้ประมาณตอนนะบ่ายบ่ายสองบ่ายสามนี่แหละ อืม ก็ขบวนนี้จะผ่านบางซ่อนนะครับผมไปจอดที่ชุมทาง บางซื่อนะครับสามเสนแล้วก็สถานีกรุงเทพนะฮะ แน่นอนครับผมทางข้างล่างนี้ยังใช้วิ่งรถธรรมดา รถไฟชานเมืองรถไฟสินค้ารวมถึงรถไฟนำเที่ยวที่มาจากหัวลำโพงด้วยนะฮะ ก็ทางข้างล่างนี้ยังไม่ เลิกอ่ายังไม่ได้รื้อหรืออะไรนะก็ยังวิ่งปกติ ขบวนต่อไปก็จะเป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารักษ์ขบวนที่สามสิบเอ็ดนะครับผมต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีหาดใหญ่นะฮะ ขบวนนี้จะออกจากกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับผมตอนบ่ายสองห้าสิบนาทีนะครับ มาแล้วครับผมขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารักษ์นะฮะสามหนึ่ง สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับผมวิ่งผ่าน อ่าแม่น้ำเจ้าพระยามานะครับผมข้างกับสะพานพระรามหกเลย อ่าขบวนนี้ก็เป็นรถด่วนนะพิเศษนะฮะเป็นรถนอนปรับอากาศทั้งขบวนนะครับผมแล้วก็มีตู้เสบียงขายอาหารพ่วงไปด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นขบวนที่ค่อนข้างจะ สบายที่สุดในตอนนี้แล้วนะฮะ ก็จะไปลงทางจอดอีกทีก็บางบำรุนะครับผม โอ้ยไปแล้วทุกคนฝนตกโอ้โหสภาพ แหมทั้งแดดทั้งลมทั้งฝนนะมาหมดเลยปะเนี่ย ก็ออกขบวนต่อไปนะครับผมก็จะเป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณสามสิบเจ็ดแล้วก็สี่สิบห้านะฮะ ก็อีกประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวตอนเราไปลงไปข้างล่างก่อนแล้วกันนะครับ เหมือนจะตกหนักขึ้นเรื่อยๆสงสัยวันนี้จะไม่ได้คลิปสวยๆดีนะฮะทุกคนโอ้โหตกหนักมาก อ่าก็เดี๋ยวจะมีขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณขบวนที่สามสิบเจ็ดและสี่สิบห้านะครับผมวิ่งผ่านอ่าสะพานพระรามหกนะทุกคนนะ อ่ามาแล้วนะครับผม ก็ฝนตกนะฮะ อ่าขบวนที่สามสิบเจ็ดและสี่สิบห้านะครับผมกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสุไหงโกลกแล้วก็ประดังเบซานะฮะ อ่า คิว เอส วาย ห้าสองหนึ่งหนึ่ง นะครับผม ก็ตอนนี้ ผ่านไปประมาณ ห้า นาทีนะฮะที่ล่าช้ามานะครับ สถานีต่อไปจอดบางบำรุเลยนะฮะ อ่าตอนนี้ก็ฟ้าเปิดแล้วครับผมนิดหน่อยฝนไม่ฝนไม่ตกแล้ว ขบวนต่อไปก็จะเป็นขบวนรถเร็วที่หนึ่งหกเก้านะครับผมกรุงเทพอภิวัตรไปทาง สถานียะลานะฮะเป็นรถไฟสายใต้ขบวนนะครับผม อ่าตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะทุกคนนะ แฉะไปเรียบร้อย อ่าตรงนี้ก็เป็นสัญญาณไฟนะครับผมก็จะเป็นสีแดงถ้าเป็นสีเขียวก็จะมีรถไฟวิ่งผ่านนะครับ เราจะสังเกตได้ง่ายๆเลยก็คือ รถไฟฟ้าเนี่ยจะออกประมาณชั่วโมงละคันหรือครึ่งชั่วโมงคันนะฮะกันแล้วแต่ช่วงนะครับ ก็จะสลับกัน อ่าตอนนี้นะครับผมจะเป็นไฟสีเขียวแบบนี้นะฮะอ่าแสดงว่าจะมีรถไฟวิ่งมานะครับ ก็เป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับผมที่วิ่งมานะฮะโอ้รถเร็วหนึ่งหกเก้าเราล่าช้า นะฮะ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผม อ่ามาแล้วนะครับผมขบวนรถเร็วที่หนึ่งหกเก้ากรุงเทพยะลานะฮะกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับผม สิบหกนาฬิกาสี่สิบสองนาทีนะฮะ ก็รถจักรเป็นอนุสตอมนะครับผม ก็ตามหลังรถไฟฟ้าสายสีแดงไป ประมาณห้านาทีนะฮะ ก็วิ่งไม่เร็วเท่าไหร่นะครับ อ่ารถเร็วหนึ่งหกเก้านะฮะ กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานียะลา อ่ะก็เป็นยังไงกันบ้างทุกคนคลิปในวันนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมถ้าชอบนะเดี๋ยวผมจะไปหามุมใหม่ๆเด็ดๆให้ทุกคนได้รับชมกันอีกนะครับ